สวัสดีค่ะทุกคน เนื่องจากเมื่อวานนี้นะคะ วันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมา เป็นงานวันเด็กของประเทศจีนนะคะ แล้วก็มีเด็กฝึกจากรายการ UCU Season 3 หลายคนมา Update ความเคลื่อนไหวผ่านทางเว็บปัวแล้ววันนี้แอดมินก็มีข่าวคราวของพวกเขามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ เด็กฝึกคนแรกนะคะก็คือหนุ่มหล่อเข้มมากความสามารถจากรายการ UCU Season 3 อย่างต้วนซิงซิง วันนี้หนุ่มซิงซิงเนี่ยเขามา Update เว็บปัวด้วยนะคะ แล้วเขาก็โพสต์รูปภาพลงในเว็บปัวด้วย ล่าสุดนะคะกับสุขสันต์วันเด็ก และขอให้น้องๆเป็นเด็กที่มีความสุขในทุกๆวัน มีรอยยิ้ม มีความสดใส และสร้างพลังบวก และเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆทุกคน ซึ่งหนุ่มต้วนซิงซิงเนี่ยเขาก็ได้มาคอมเมนต์ใต้โพสต์เขาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องๆนักเรียนที่กำลังที่จะสอบเข้ามหาวิทยาลัย ว่าไม่ต้องตื่นเต้น แล้วก็ขอให้หยิบปากกาขึ้นมา ใช้ความรู้ที่มีอย่างเต็มเปี่ยมในการทำข้อสอบ และวางปากกาลงโดยไม่มีอุปสรรคใดๆ แล้วก็มีจิตใจที่สงบนิ่ง และสำหรับการมาโพสต์เว็บปัวในครั้งนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าทำให้แฟนคลับเนี่ยเข้าไปกดถูกใจรูปภาพกันเยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ และหนุ่มคนต่อมานะคะ เขาก็คือเด็กฝึกจากรายการ UCU Season 3 ที่เรียกได้ว่าน่ารักแล้วก็เต้นเก่งมากๆอย่างหลิวกวนโยนะคะ วันนี้หลิวกวนโยเนี่ยเขามาจากความสดใสสมกับเป็นวันเด็กมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เมื่อหลิวกวนโยนะคะ เขาใส่เสื้อสีชมพูด้วยนะคะเพื่อนๆ และหลิวกวนโยเนี่ยเขาก็ได้ถ่ายรูปตัวเองพร้อมกับตุ๊กตาเด็กฝึกของเขาด้วย ซึ่งตุ๊กตาเด็กฝึกเขาก็ใส่เสื้อสีชมพูเหมือนเขาเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าสดใสน่ารักมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ โดยที่การ Update ความเคลื่อนไหวในครั้งนี้นะคะ หลิวกวนโยเนี่ยเขาได้ Update ทั้งเวยปัวนะคะ แล้วก็ Update ใน Instagram ของเขาด้วย ซึ่งก็ทำให้เหล่าบรรดาแฟนคลับเนี่ยดีใจมากๆนะ และหลิวกวนโยเนี่ยก็ได้มาคอมเมนต์ ตอบจื่อจิ้นนะคะ โดยที่จื่อจิ้นเนี่ยได้มาโพสต์ว่าลูกกวาดที่ฉันซื้อมาคงต้องกินให้หมดสุขสันต์วันเด็ก และหลิวกวนโยเนี่ยเขาก็เข้าไปคอมเมนต์นะคะ ว่าลูกกวาดพวกนี้พอให้ฉันกินได้เป็นปีเลยล่ะ ซึ่งก็เป็นอะไรที่น่ารักมากๆกันนะคะเพื่อนๆ และเด็กฝึกคนต่อมานะคะ เรียกได้ว่ามาพร้อมกับความน่ารักนะคะ เขาก็คือซุนอิ๋งฮ่าว เด็กฝึกจากรายการ UCU Season 3 ที่แอดมินอยากจะบอกว่าหน้าตาเขาสวยหวานมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ และไม่ใช่แค่หน้าตาเท่านั้นนะคะ ความสามารถของซุนอิ๋งฮ่าวเนี่ยเรียกได้ว่าดีไม่แพ้หน้าตาเลยนะ แล้ววันนี้เนี่ยซุนอิ๋งฮ่าวเนี่ยเขามา Update ความเคลื่อนไหวในวันเด็กกันนะคะ ผ่านทางเวยป๋อ แล้วเรียกได้ว่าการถ่ายภาพของซุนอิ๋งฮ่าวนะคะ มี accessory เนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ โดยเฉพาะตุ๊กตานะ มีเยอะมากๆ แล้วก็มีตุ๊กตาเจ้าเป็ดน้อยด้วย ซึ่งก็เรียกได้ว่าทุกรูปของซุนอิ๋งฮ่าวเนี่ยเป็นอะไรที่น่ารักสุดๆไปเลย และแฟนคลับเนี่ยก็เข้าไปกดถูกใจรูปของซุนอิ๋งฮ่าวเป็นจำนวนมากเลยนะคะเพื่อนๆ ซึ่งวันนี้นะแอดมินอยากจะบอกว่าซุนอิ๋งฮ่าวของเราเนี่ยสวยหวานมากจริงๆอะนะคะและเด็กฝึกคนต่อมาเรียกได้ว่าเขาเพิ่งร่วมเยี่ยมน้องๆ เด็กกำพร้าที่ปักกิ่งมานะคะ อย่างหนุ่มน่ารักอารมณ์ดีมากความสามารถอย่างเหลียนหวยเหว่ย ซึ่งวันเด็กของจีนเหลียนหวยเหว่ยเนี่ยเขาก็มีโพสต์ด้วยนะคะว่าผมหวังว่าเด็กๆทุกคนจะมีชีวิตที่ถูกโอบกอดไปด้วยความรัก และเพื่อนๆทุกคนก็อย่าลืมให้รางวัลกับตัวเองในวันนี้ด้วยนะ และหนุ่มหล่อคนต่อมานะคะ เรียกได้ว่าตั้งแต่เขาปรากฏตัวก็ฮอตมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ กับหนุ่มหล่อคนนี้ก็คือหลัวอีโจนั่นเอง ซึ่งวันเด็กปีนี้นะคะอีโจเนี่ยเขามา Update เว็บปอด้วยนะคะ โดยที่เขา Update ภาพของเขาตอนเป็นเด็กนะคะ แล้วเรียกได้ว่าแฟนคลับเนี่ยเข้าไปกดถูกใจกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะเพื่อนๆและหนุ่มหลัวอี้โจยังฝากถึงวันเด็กปีนี้ด้วยนะคะว่าไม่สำคัญว่าคุณจะโตแล้วหรือว่ายังเด็กอยู่ คุณวางแผนที่จะทำอะไรในวันนี้ ส่วนตัวเขาเองเนี่ยเขาจะโทรหาครอบครัวของเขาที่ใช้เวลาอยู่กับเขาในช่วงวัยเด็ก เพื่อแสดงความขอบคุณพวกเขา ซึ่งเรียกได้ว่าเด็กฝึกทุกคนเนี่ยเขาก็มีมุมน่ารักของเขาทุกคนเลยนะคะเพื่อนๆ และแอดมินขอส่งท้ายไปกับภาพน่ารักน่ารักของเด็กฝึกจากรายการ Youth With You Season 3 ซึ่งเป็นภาพในวัยเด็กของพวกเขานะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อนสวัสดีค่ะ